ล่าสุดกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์เผยกลุ่มบุคคลที่จะได้รับเงินช่วยเหลือ2,000บาทมีรายง,งานว่านางพัชรีอารยากุลรองปลัดกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์หรือพอมอในฐานะโฆษกพอมอได้กล่าวถึงหลักเกณฑ์กรณีการขอรับเงินเยียวยา2,000บาทโดยนางพัชรีกล่าวว่ากระทรวงพัฒนาสังคม พร้อมที่จะดูแลประชาชนกลุ่มเป้าหมายจำเป็นต้องมีกระบวนการตรวจสอบและประเมินข้อเท็จจริงจากนักสังคมสงเคราะห์ว่ามีความเดือดร้อนอย่างไรบ้างและความต้องการเร่งด่วนมากน้อยเพียงใดและต้องวิเคราะห์เป็นรายกรณีตามขั้นตอนแต่ผู้ที่จะได้รับเงินต้องเป็นประชาชน กลุ่มเป้าหมายตามหลักเกณฑ์และระเบียบของเงินสงเคราะห์ต่างๆเช่นเงินสงเคราะห์ครอบครัวผู้มีไรายได้น้อยและเงินสงเคราะห์กรณีฉุกเฉินเป็นตน้นหากเมื่อผ่านการพิจารณาจากนักสงคมสงเคราะห์แล้วเห็นสมควรในการช่วยเหลือจึงจะมีการจ่ายเงินช่วยเหลือรายละไม่เกิน2,000บาทโดยจะให้เพียงแค่กลุ่มเป้าหมาย4กลุ่มเท่านั้นได้แก่1เด็ก2 คนที่ไม่สามารถช่วยเหลือตัวเองได้เช่นไม่ครบ32หรือพิการ3คนชารา4ผู้เดือดร้อนที่ได้รับผลกระทบนางพัชรียังกล่าวต่อว่ากลุ่มเป้าหมายและประชาชนที่ได้รับความเดือดร้อนที่ยังตกหล่นไม่ได้รับการช่วยเหลือจากมาตรการต่างๆของหน่วยงานภาครัฐทางกระทรวงพัฒนาสังคมสำนักนาย,ยกรัฐมนตรีและกระทรวงมหาดไทย จะร่วมกันสำรวจพื้นที่ทุกหมู่บ้านและทุกกลุ่มเป้าหมายให้แล้วเสร็จภายในวันที่15พฤษภาคมปี2 5 6 3โดยจะนำข้อมูลทั้งหมดมาเชื่อมโยงกับทุกกระทรวงเพื่อดูแลประชาชนที่เดือดร้อนให้ครอบคลุมได้มากที่สุดและตกหล่นให้น้อยที่สุด หากประชาชนกลุ่มเป้าหมายมีความดุดร้อนอยู่ในสภาวะลำบากตกงานขาดรายได้สามารถขอความช่วยเหลือได้ที่สำนักง,งานพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดและทุกจังหวัดในภูมิลำเนาที่อยู่อาศัยหรือแจ้งมายังงสายด่วนพอมอโทร1300ของศูนย์ช่วยเหลือสังคมตลอด24ชั่วโมงกระทรวงพอมอพร้อมให้คำปรึกษาและช่วยเหลืออย่างเต็มที่ล่าสุด ใครยังไม่ได้เงินพรุ่งนี้รอลุ้นครังโอนอีก800,000คน5พฤษภาคมนี้จากมาตรการช่วยเหลือเราไม่ทิ้งกันเยียวยาแก่ผู้ได้รับผลกระทบจากสถานการณ์โควิด1 9โดยโลงทะเบียนผ่านเบอร์ไวเบ็บเราไม่ทิ้งการด o m เริ่มทยอยคัดกรองและโอนเงินผ่านระบบบัญชีธนาคารและพร้อมเพย์ให้แก่ผู้ที่ได้รับสิทธิ์แล้ว โดยในวันที่4พฤษภาคมปี2563ระบบจะทำการโอนเงินให้กับผู้ได้รับสิทธิ์ที่ลงทะเบียนร,รับโอนเงินผ่านบัญชีธนาคารกรุงไทย1แสนรายก่อน โดยนววายรั瓦ลนแสงสนิทผู้อำนวยการสำนักง,งานเศรษฐกิจก,การคลงังและโคษกกระทรวงการคลงังกล่าวถึงการจ่ายเงินเยียวยาชดเชยรายได้จากโควิดว่าในสัปดาห์นี้คลังเตรียมโอนเงินให้ผู้ลงทะเบียนได้อีก3ล้านคนซึ่งจะทําให้มีผู้ได้รับเงินรวมทั้งหมดกว่า11ล้านคนโดยแบ่งวันที่5พฤษภาคมจะโอนได้ประมาณ800รายวันที่6พฤษภาคมซึ่งตรงกับวันหยุด 1 0,000แสนคนและวันที่7ถึงแพฤษภาคมอีกวันละหล้านคนที่สำคัญผู้ที่เพิ่งมีสิทธิ์ได้รับเงินเดือนพฤษภาคมเป็นเดือนแรกจะได้รับเงินเบิเบ้ล2เดือนรวมยอดเดือนเมษาย,ยนและเดือนพฤษภาคมเป็น1 0 0 0 0บาททันทีล่าสุดข่าวดีครังประกาศแล้ว3กลุ่มใหม่ล่าสุดที่จะได้รับเงิน1 5 0 0 0บาท เมื่อวันที่1พฤษภาคมที่ผ่านมาในประสงค์ภูละเนศประหลัดกระทรวงกรางกรคลังด้กล่าวภายหลังประชุมคณะกรรมการผู้ได้รับผลกระทบโควิดในทีหรือคณะกรรมการประหลัด10กระทรวงว่าที่ประชุมเห็นชอบแนวทางการช่วยเหลือเพิ่มเติมผู้ได้รับผลกระทบในกลุ่มปอบ,บางกลุ่มตกหล่นกลุ่มเครือข่ายทางวัฒนธรรมและบุคลากรในอุตสาหกรรมท่องเที่ยวและกีฬาโดยให้กระทรวงที่เกี่ยวข้องกลับไปทําตัวเลขนํามาเสนออย่างกระทรวงกรารคลังก่อนกลางเดือนพฤษภาคม โดยกลุ่มปอบางกระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์เสนอแนวทางช่วยเหลือ13ล้านคนวงเงิน3.9หมื่นล้านบาททั้งเด็กแรกเกิดผู้สูงอายุคนพิการคนไร้บ้านซึ่งในที่ประชุมมอบให้พอมอไปดูแนวทางช่วยเพิ่ม ในกลุ่มตกหล่นคือคนชายขอบคนเข้าไม่ถึงอินเทอร์เน็ตบุคคลล้มละลายการดูแลช่วยเหลือแตกต่างกันแล้วแต่ผลกระทบที่เกิดขึ้นส่วนกลุ่มเก็บตกที่จะไม่ได้รับการช่วยเหลือคือกลุ่มข้าราชการบำนาญได้รับเงินจากรัฐขายของออนไลน์ไม่ช่วยเพราะขณะนี้ยังค้าขายได้พนักง,งานรัฐวิสาหกิจมีแนวทางช่วยเหลือของแต่ละสาหกิจ ขณะที่คนไร้บ้านพอมอจะช่วยหาที่อยู่ให้ส่วนแม่ที่ลำบากไม่มีเงินซื้อของให้ลูกกลุ่มนี้จะช่วยดูแลให้แต่จะไม่ได้ถึงเดือนละ5,000บาทเท่ากับอาชีพอิสระและเกษตรกรเนื่องจากรัฐให้ความช่วยเหลือมาตลอดและไม่ใช่ผู้ที่สูญเสียไรายได้เหมือนอาชีพอิสระดังนั้นการช่วยเหลือจะไม่เท่ากันในประสงค์เก่า นายประสงค์กล่าบอีกว่าสําหรับกลุ่มตกหลน่นเครือข่ายทางวัฒนธรรมเช่นลิเกลําตัดกระทรวงวัฒนธรรมจะไปรวบรวมมารวมถึงบุคลากรในอุตสาหกรรมท่องเที่ยวกีฬาเช่นนักกีฬานักมวยขณะนี้ต้องหยุดงานในสองกลุ่มนี้การช่วยเหลือเท่ากับอาชีพอิสระเดือนละ5,000บาทเป็นเวลา3เดือนและต้องไปดูว่าได้รับการช่วยเหลือจากการลงทะเบียนเราไม่ทิ้งกันหรือไม่ถ้ายังกระทรวงการคลังพร้อมจ่ายเพิ่มให้ในายประสงค์กล่าวว่าการช่วยเหลือจะใช้เงินจากพร ก,กู้เงิน1ล้านล้านบาทกลุ่มปอบางมีมาตรการช่วยเหลือไปก่อนหน้านี้คือกลุ่มคนพิการแต่ยังไม่เพียงพอดังนั้นให้พอมอ ไปจัดการดูแลเพิ่มเติมรวมถึงดูงบประมาณใหม่ถ้าเสนอมาเร็วพร้อมจ่ายเงินให้ทันทีในกลางเดือนพฤษภาคมผ่านกรมบัญชีกลางบางส่วนมีการขึ้นทะเบียนและมีการดูแลจากภาครัฐอยู่ก่อนหน้านี้แล้วในประสงค์กล่าวว่าแรงงานทั้งประเทศซึ่งมี39ล้านคนจประชากรทั้งประเทศ66.5ล้านคนซึ่งในจํานวนแรงงาน39ล้านคนนั้นเป็นแรงงานในระบบประกันสังคม11ล้านคนเป็นแรงงานนอกระบบ16ล้านคนเกษตรกร10ล้านคน เป็นข้าราชการและพนักงานรัฐปาะาอังก2 2ล้านคนดังนั้นมองว่ามาตรการช่วยเหลือกลุ่มปอบบางและตกหล่นจะสามารถช่วยเหลือผู้ได้รับผลกระทบครบทุกคนล่าสุดคุณชอบพนิกาเร่งโอนเงินคนละ3,000บาทคาดยอดระดมทุนไม่ต่ำกว่า4ล้าน จากการสำรวจพบว่ากิจกรรมดังกล่าวได้รับกระแสต,ตอบรับที่ดีในโลกออนไลน์มีผู้ร่วมสมทบทุนจำนวนมากผ่านบัญชีนางสาวพนิกาวานิชซึ่งรายได้จากการขอรับบริจาคระหว่างคอนเสิร์ตนั้นจะถูกส่งต่อไปเพื่อช่วยเหลือผู้ได้รับผลกระทบจากโควิด -19 ที่เข้ามาคอมเมนต์ขอความช่วยเหลือตามกติกาในเวลากิจกรรมจะได้รับเงินรายละ3,000บาท สำหรับเงื่อนไขและกะติการับเงิน3,000บาทจากกิจกรรมเมเดย์เมเดเราช่วยกันมีดังนี้ให้คอมเมนต์ชื่อนามสกุลและบอกเหตุผลว่าจะให้นำเงินไปใช้ทำอะไรให้สิทธิ์คนที่ทำตามกติกาและมาก่อนเท่านั้น โดยเงินทุกบาททุกสตางค์มาจากการบริจาคโดยประชาชนด้วยกันเองหากอยากให้มีคนได้รับเงินจํานวนมากต้องช่วยกันบริจาคให้มากที่สุดอย่างไรก็ตามคุณชอบพนิกรารวานิชได้กล่าวในช่วงท้ายของไลฟ์สดว่าแม้กิจกรรมไลฟ์คอนเสิร์ตจะจบลงแต่เรายังรับบริจาคต่อไปเรื่อยๆอยังไม่ปิดบัญชีเพื่อส่งเงินบริจาคไปให้ผู้ที่ได้รับความเดือดร้อนซึ่งจะสามารถช่วยเหลือได้กี่รายนั้นขึ้นอยู่กับ ยอดเงินบริจาคเบื้องต้นคาดว่าไม่ต่ำกว่า4ล้านบาทแม้ตัวเงินจะดูมากแต่ก็ช่วยคนได้เพียงหลักพันคนนิดๆขณะที่คนขอความช่วยเหลือเป็นจํานวนหลักพันหลักหมื่นซึ่งเป็นกลุ่มคนที่ตกหล่นมาจากมาตรการช่วยเหลือของรัฐจากมาตรการประกันสังคมล่าสุดเปิด6กลุ่มล่าสุดตอบชัดได้เงิน10,000วันไหน เมื่อวันที่3พฤษภาคมปี2 0 6 3ในโลกออนไลน์ได้แชร์โพสต์ผู้ใช้ f a c e b o o k รายหนึ่งได้โพสต์คาดการ์การโอนเงินสำหรับสถานะต่างๆโดยกลุ่มที่1สถานะได้รับสิทธิ์สีเขียวปเปลี่ยนสถานะ29เมษายนโอนเงิน5พฤษภาคมถ้าปเปลี่ยนสถานะ30เมษายนโอนเงิน7พฤษภาคมถ้าปเปลี่ยนสถานะ1-2พฤษภาคมโอนเงิน8พฤษภาคม สำหรับธนาคารกรุงไทยเปลี่ยนสถานะ28-29โอนเงินสีพฤษภาคม1 0 0 0 0แสนรายกลุ่มที่2กลุ่มได้รับสิทธิ์ตรวจสอบข้อมูลการรับเงินภายในวันที่8พฤษภาคมกลุ่มที่3กลุ่มโอนไม่สำเร็จตามรอบการโอนเงินเดือนเมษา,าโอน22 29เมษา,ายนส่วนเดือนพฤษภาคมรอบถัดไปภายในวันที่15พฤษภาคมกลุ่มที่4กลุ่มทบทวนสิทธ์ กลุ่มนี้หากข้อมูลครบถ้วนจะทยอยอัปเดตสถานะคาดการว่าตรวจถึงคนทบทวน26-27เมษาหากใครที่ยังไม่เปลี่ยนสถานะรอผู้พิทักษ์สิทธิ์ลงตรวจหากตรวจแล้วรออัปเดตสถานะกลุ่มที่5 กลุ่มขอข้อมูลเพิ่มเติมกลุ่มนี้ตรวจถึงประมาณ24-25เมษายนหากใครยังไม่อัปเดตให้รอเช็คข้อความหรืออีเมลหากไม่ได้สิทธิ์ให้รีบทบทวนสิทธิ์เพื่อเข้าสู่กระบวนการพิจารณาไวยิ่งขึ้นกลุ่มที่6กลุ่มยกเลิกลงทะเบียนกลุ่มนี้เปิดให้สามารถทบทวนสิทธิ์ได้ใหม่ตั้งแต่วันที่1พฤษภาคมเป็นต้นไปส่วนคนที่ยกเลิกการทบทวนสิทธิ์ไม่สามารถลงใหม่ได้ โครงการแจก3เดือนตามนโยบายสำหรับทุกกลุ่มสถานะได้รับสิทธิ์และมีปัญหาการโอนเงินแนะนำให้เลือกทำรายการผ่านพร้อมเพย์โดยเชื่อมบัญชีก,กับบัตรประชาชนเพื่อเข้าสู่การตรวจสอบที่ไวขึ้น